ถามสุดซอย
ได้มาทั้งหมด89 ล้านตอนนี้ถึงเวลาผ่านไป 3-4 วันแบ่งกันแล้วแบ่งยังไงฮะ
ก็แบ่งมาว่าผมคุยกันก่อนนอนแล้วว่า จะทำบ้านหลังใหม่นะแล้วก็เงินน่ะฉันจะให้เยอะกว่า เพราะมันอยู่ในบัญชีเรา
ฉันหมายถึงคุณเต้ย
ผมพูดกับภรรยาบอกว่าฉันเธออย่างนี้
หมายถึงว่าคุณเต้ยอ่ะจะให้คุณอ๋อ
ครับผม ครับผม
เยอะกว่า
จะให้เขาเยอะกว่า
คือไม่ทำไมถึงไม่แบ่ง 50-50 เพราะอะไร
เพราะผมมีความรู้สึกว่าจะมาสร้างบ้านด้วย ให้เมียเยอะไว้ก่อน เลี้ยงลูกด้วยไงเลี้ยงครอบครัวด้วยคือการใช้จ่ายเป็นของเธอ
ตอนนั้นเนี่ยลักษณะนิสัยเขาเริ่มเปลี่ยนหรือยังหรือยังรักกันดีเหมือนเดิม
ยังไม่เปลี่ยนนะครับยังไม่เปลี่ยนนะครับ ประมาณเผื่อประมาณ 6-7 เดือนนี่แหละ
แล้วมาทะเลาะอะไรกันจนถึงขั้นที่บอกว่าเห็นบอกว่ามีไล่คุณเต้ยออกจากบ้าน
ก็เรื่องนี่แหละครับ
เรื่องอะไร
ผู้ชายนี่แหละมั้ง
จำเหตุการณ์ตอนนั้นได้ไหมคะ
ก็จำได้
ว่า
ทำไมเขาผิดปกติไปเราอยากนอนกอดภรรยาอย่างเงี้ยมันไม่ค่อยตีสี่ตีห้าไม่ค่อยนอนออกมาโทรศัพท์มาเล่นไลน์เล่นคุย
ตีสี่ตีห้า
ผม
นั่นมันเช้าแล้วนะนั่นมันเวลาควรจะตื่นแล้วไม่ใช่
ตึกนอนอยู่แต่ว่าแอบ ผมหลับแต่ว่าตีสี่ตีห้าผมจับหาเมียไม่เจอ
อ๋อคือเหมือนเราสะดุ้งตื่นมาเขาไม่อยู่
มันเอา แต่แรกๆไม่เอะใจก็นึกว่าเขาเข้าห้องน้ำ แต่มันบ่อยวันบ่อยวันเขาก็เลยย่องมาดู
ย่องมาดูเห็นว่าเขา
แล้ว ห้องน้ำเคยอยู่ข้างๆไม่เคยเข้าไปเข้าห้องอื่น ห้องน้ำห้องนอนน่ะไม่เข้า
ไม่เข้าแล้วพอไปดูเห็นว่าตอนนั้นเจ๊อ๋อทำอะไรคะพอเราย่องมาดูตอนดึกๆ
ก็เล่นแชทเล่นไลน์เล่นอะไรกันนี่แหละ ผมก็ขอดู
ขอดูไหม
ขอ
ขอดูว่าคุยกับใคร
อย่ามาวุ่นวายนะอะไรเนี่ยกับฟึดกับฟาดใส่ผมนั้นเลิกกันเลย ก็เลยเข้าใจแล้ว
เห็นบอกว่าเห็นอย่างเงี้ยหลายครั้ง
หลายครั้ง
ไม่ใช่ครั้งเดียว
ไม่ใช่ครั้งเดียว
แล้วที่บอกว่านิสัยเขาเริ่มเปลี่ยน มาเปลี่ยนยังไงเปลี่ยนจากยังไงไปเป็นยังไง
ชอบปาร์ตี้ครับ ชอบออกไปเที่ยวปาร์ตี้แล้วคราวนี้
แต่จริงๆเห็นเมื่อกี้เห็นบอกว่าตอนอยู่ด้วยกันก็ชอบไปคาราโอเกะชอบไป
3 ปีไม่ทำสวนไม่ไปแล้ว
ไม่ไปอ๋อไปแค่ตอนแรกๆ
ครับ คาไปแรกๆไม่ค่อยไปแล้วครับ
แต่พอมาอยู่กินด้วยกัน 3-4 ปีไม่ไปแล้ว
ไม่ไปว่าทำสวนกันแล้วก็อย่างนั้นกัน
แล้วก็มาเปลี่ยนไปเป็นไปปาร์ตี้แล้ว
ครับเป็นสายปาร์ตี้แล้ว
แล้วเราไปด้วยไหม
ติดเหล้าด้วย
เราไปด้วยไหม
บางไม่ค่อยไปผมบอกแล้วผมไม่ค่อยไปผมเหนื่อยช่วงนั้นผมไม่ค่อยสบาย ผมเป็นไวรัสตับบีช่วงนั้นผมก็บอกว่า ไม่ค่อยสบายนะที่รักเธอไปก็ไปกับเพื่อนนะ
เราไม่ไปแยกกันไป
ไม่ไป แยกกันไปอะไร
เวลาทะเลาะกันมีรุนแรงไหม มีลงไม้ลงมือกันไหม
ไม่เคยครับ
ไม่เคย
ไม่เคย
ก็แค่พูดใช้คำพูดรุนแรง
ใช้คำพูดรุนแรงเรื่องพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม
แล้วทำไมอยู่ๆเขามาขอหย่า
คงจะเป็นเพราะว่าเรา วางแผนชีวิตมากเกินไปกับเขาหรือเปล่าเขาไม่รู้เขาไม่ชอบเขาชอบหลั่นล้าเขาบอก
ไม่ชอบที่เราวางแผนชีวิตมากไป
ครับผมชอบวางแผนว่าเงินต้องทำอย่างนั้นอย่างนี้เราต้องให้มันเพิ่มอย่างนั้นอย่างนี้ ใจไม่ชอบ
นั่นใช่สาเหตุที่เขามาขอหย่าเหรอคิดว่าใช่เหรอ
ใช่ครับ เขาอยากหาคนใหม่แหละผมว่า
ซึ่งพอแบ่งเงินตอนแบ่งเงินบอกว่าจะให้เขามากกว่าสรุปว่าให้เขาไปเท่าไหร่เราได้เท่าไหร่
ผมได้30 ล้านแล้วเขา ตอนก่อนจะหย่าเนี่ย ก่อนจะหย่าประมาณอาทิตย์2 อาทิตย์ผมจำอะไรไม่ได้มันยัง ปวดหัวอยู่ไง เขามาขอหลอกยืมอีก4 ล้าน
ตอนแบ่งคุณได้30
ครับผม
เขาก็ได้ไปอีกประมาณ50กว่าล้าน
ครับผม
ถูกไหมเพราะมัน
ครับผม ครับผม
89 คุณได้30เขาก็59 ล้าน
ครับผม 59 ล้าน กว่า
เขาก็ได้ประมาณ2เท่าของเราเลยนะ
ได้2 เท่า แล้ว
แล้วเพราะอะไรถึงยอมอ่ะ
ก็รักไงครับก็นึกว่าเมียจะไม่นอกใจเมียจะไม่ทำวางแผนแบบนี้
แล้วตอนแบ่งคือเงินนี้มาเข้าบัญชีเราเลย30ล้านเข้าบัญชีเราเลย59ล้านบัญชีเขาเลยเขาพูดมาว่าอยู่กินกันมาอันนี้ฝั่งเจ๊อ๋อเนอะเขาบอกอยู่กินกันมา5ปีเขาไม่มีความสุขเลย
ครับ ครับผม ครับ เขาเอาสมองส่วนไหนมาคิด ถ้าไม่มีความสุข2 วันทำไมไม่มาขอเลิกเลย ทำไมได้เงินแบ่งไปแล้วทำไมมาขอเลิก เนี่ยจุดนี้แหละผมอยากให้เขาไปคิด
คือคุณคิดว่า มันไม่ใช่
มันไม่ใช่ คงอยากจะ
สรุปว่าเราอยู่กินกันกี่ปี4 หรือ 5 4 ปี
นั่นแหละ 4 ปีครับ4 ปี 4 ปีกว่าๆนี่ครับ
อ๋อ เมื่อกี้เห็นบอกว่าแบ่ง30ล้านเขาได้ไป59ล้านแล้วอยู่ๆเห็นบอกมายืม4ล้าน
มายืมอีก4 ล้านอีกมีพยานด้วย
มายืมเพราะ มายืมคุณเต้ย
ครับผม
ยืมเพราะอะไรอ่ะ
ก็ไม่รู้เขาบอกว่าเขาซื้ออะไรกองทุนส่งประกันส่งอะไรหมดเงินอีก2 เดือน3 เดือนจะได้ มันค่อยจะเบิกได้
อ๋อหมายถึงว่า
ถึงครบรอบ
เหมือนเงินเขาติดอยู่
อ่าฮะ
เขายืมเอาไปทำอะไร4ล้าน
ไม่รู้เขาบอกว่าเขาจะไปวิ่งมรดก สามี
สามีหมายถึง
ฝรั่ง
อ๋อหมายถึงสามีเก่า
ครับ เขาบอกว่า
สามีเก่านานแล้ว
มันยังมีปัญหาเรื่องมรดกต้องวิ่งเต้นกับทนาย เงินไม่พอจ่าย
ก็เลยมายืมแล้วให้ไหมคะ
ให้สิครับ
ให้ไป4ล้านแล้วเขาคืนไหม
ให้ไป4 ล้าน ไม่พูดถึงเลยผมก็ไม่ว่า
แล้วเรื่องที่บอกว่าจ้างยา50ล้านจริงไหม
ประเด็นตรงนี้แหละผมโกรธตรงนี้แหละ ไปพูดที่ไหนก็บอกว่าจ้างผมหย่า50 ล้าน50 ล้านจนผมโดนด่าในตลาด ว่าผมเป็นแมงดาบ้าง ไอ้ตัวแสบบ้างผมเลยเดือด
แล้วจริงๆคือยังไงเรื่องจริงคือยังไง
เรื่องจริงคือไม่มีเลยเงินจ้างอยากให้มาได้มาผมมีเงินเป็น100 ล้านแล้ว
หมายถึงยังไงนะคะ คุณมีเป็น100 ล้าน
ถ้าหากว่าจ้างหย่า
อ๋อ แต่ไม่ได้จ้างเลยแล้วตอนหย่าให้เงินไหม
อ่าฮะ ไม่มีครับ มีแต่เงินสินสมรสร่วมกันมา
มี สินสมรสมาแบ่งกัน
ครับผม มาแบ่งกันนี่เขาเรียกว่าสินสมรส
สินสมรสนั้นได้รับแบ่งมาเท่าไหร่
30 ล้านแต่เขาเอาไป4 ล้านหรือ26 ล้านครับ
ก็คือจากที่ถูกลอตเตอรี่นั่นแหละ
ครับผม
มีอะไรนอกเหนือกว่านั้นที่ได้เพิ่มอีกไหมคะ
เพชรทองหยองนี่คือการถูกหวยมาทุกงวด เป็นสินสมรสอย่าเรียกว่าจ้างอย่ามันไม่ต้องให้คิดให้เป็น มันเสีย
หมายถึงว่า
ครับผม
ทองเพชรอะไรต่างๆเราก็ได้มา
อ่าฮะ ก็
แบ่งได้แบ่งมา
แกก็ซื้อผมก็ซื้อเวลาถูกหวย
แล้วเอามาแบ่งกันไหมตอนหย่า
แบ่งสิมันเป็นของผู้ชายของผู้หญิงอ่ะ
แบ่งกันแต่อันนั้นคือ
ครับผม
คุณไม่ได้นับถูกไหมคุณนับว่าเป็นเงินสดของคุณที่ได้ก็
ไม่ได้นับ ครับผมได้
30หัก4เหลือ26 แล้วก็สร้อยทองเพชรพวกทองเพชรนี่มูลค่ารวมกันแล้วประมาณสักเท่าไหร่
ครับผม ครับ ก็เกือบประมาณ20 ล้านมั้ง ไม่ถึง50หรอกครับ
ก็คือเบ็ดเสร็จเขาอาจจะรวมตรงนี้ก็ได้มั้ง30 ล้านที่ได้บวกเพชรทองอะไรต่างๆอีก20กลายเป็น50 ไง
เขาเลยคิดว่าเขาจ้างเลิกเหรอ
เขาก็เลยบอกเขาเหมือนเขาจ้างหย่าไป50 ล้าน
จ้างหย่าเลยถ้าจ้างหย่ามันต้องได้สิอันนี้มันสินสมรสตั้งแต่ถูกหวยกันแบ่งกันแล้วอยู่ด้วยกันเป็นปีอ่ะอีกเป็นปีอ่ะ
อ๋อก็คือตั้งแต่ปี61มา
ครับ ก็ยังพัฒนาชีวิตกันอยู่ยังอยู่กันสุขอยู่
ตอนนั้นยังไม่ได้หย่ายังไม่ได้อะไรเลย
ครับผม
เสียใจไหมตอนเขาขอหย่า
โอ้ ถ้าเป็นบางคนเขาฆ่าตาย
คุณเสียใจ
ครับ
แล้วเขาเสียใจไหม
แล้วเขาไปบอกใน นายอำเภอเลยตอนใบหย่านะทำให้เราแบบโอ้โหเหมือนกับคนไร้ค่านะเราให้เกียรติเขานะ กูจะได้ผัวใหม่แล้วโว้ย พูดแบบดังๆเลยนะเหมือนบ้าเลยนะ แล้วผมจะก้มหน้าอายคนอ่ะผมก็ยังยอมยอมยอมจนมาได้ยินข่าวนี้แหละ ข่าวดังประโคมที่เดินไปอุดรเขาก็มองผมเขารู้จักกับผมแล้วไง
อ่ะ
ครับผม
เดี๋ยวเบรกสักครู่ก่อนนะคะไป ลดสุดซอยกันก่อนแล้วเดี๋ยวกลับมาคุยประเด็นนี้กันต่อค่ะ สักครู่เดียวค่ะ
ถามสุดซอย